ช่วงนี้อาจสิเห็นแหม่มลงคลิปกับข้าวบ่อยๆแหน่เด้อค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าบ่ได้กินกับข้าวอาหารอีสานบ้านเฮานานแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้คลิปยาวก็หลายหลาย
ค่ะ
มาเด้อค่ะทุกคนมากินข้าวนำกันโอ้ยอันนี้ก็ตำตำป่าค่ะทุกคนค่ะตำป่านี่มีคน present ให้พร้อม
เฮียให้กูซะละ
อืม มีคนเฮียใส่เจ้าของซะเด้อมีคน present ให้ค่ะทุกคนค่ะแต่แซ่บบ่อู้อันนี้หมกหน่อไม้ค่ะอีแหม่มบ่ได้กินตั้งเจ็ดปีแปดปีแล้ว
หมกหน่อไม้ใส่หมู หมกหน่อไม้ใส่หมูแล้วเฮ็ดแซ่บเด้อเจ้านี่
หมกหน่อไม้บ่ได้กินจักเที่ย อันนี้ก็คอหมูย่างค่ะ
คืออย่ามาลูกมึงกินได้บ่ถึง
เดี๋ยวให้มันถ่ายให้หนูค่อยถ่ายคลิปก่อน <laughs> คนถ่ายกินก็ถ่ายกินนะคะ ตอนนี้คือถ่ายคลิปนะคะทุกคนค่ะ นี
เออ่
โอ้แล้วก็มีผักจิ้มนะคะทุกคน
มาชิมข้าวเหนียวพุ่นน่ะ
นี่ข้าวเหนียวก็มีค่ะข้าวเหนียวเยอะแยะเลยค่ะ
มีฮอดกระปุกยามีฮอด
นี่ค่ะข้าวเหนียวค่ะ ทุกคนค่ะนี่ข้าวเหนียวก็เยอะเลยค่ะข้าวเจ้าก็มีค่ะ
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็มี
กินเข้าไปค่ะ
ข้าวเจ้ากินไม่เป็น
กินข้าวเหนียวบ่เป็นถ้ามื้อเช้าบ่ได้ข้าวหลามแล้วแย่เลยยังวะอืม
เออ
เห็นไหมคะทุกคนอุ้ยแต่แซ่บแฮง คุณ
กินอิหยังก่อนวะ
กินอิหยังก่อนดีแม่นบ่ จัดเลยค่ะ กินเลย เอ้ย
เนี่ย
หมกหน่อไม้บ่ได้กินจักเที่ยสิบแปดปีแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
โยมถึงบ่นี่ถึงมึงเหยื่อเด้อสู
อืมหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น
เอออายยายเด้อ
อืม อ่าเรากินข้าวกับหยังตำบักหุ่งเรากินบ่เราถึงบ่อ่ะ
เนื้อหมูไก่ อืมไก่แล้ว
อ่ะอ่ะเดี๋ยวอยู่เด้อเติมมา
อืมไก่ เจ้าอยู่เจ้า
น่ะ เออหมกหน่อไม้แซ่บไหม ป๊าข้อยบ่ได้กินจักเที่ย
วัดบ่ได้กินตำบักตำนี่เสีย ป๊าด อิหยังวะ
ตำปลา ตอนบักนาวเจ้าคือกินบักนาว
คืออะไร
กินบักนาวได้อยู่ติ
อืม
เจ้าบ่ขมบ่
มันถึงพ่อเนี่ย แต่บักเขือแค่ใจกูกินเบิดตัว
เออดีเนาะกินบักนาวได้มัน
มันบ่หึงเลยล่ะ
อืม
บักนาวดอง
อืม
อ่ามึงต้มใส่อิหยัง
ตำปลาเขาแซ่บอยู่นะ
แกง ต้มบักนาวอิหยังวะ
เนาะเดียว
กูกินบักนาวเบิดบ่ให้เราก็กิน
ดีได้กินบักนาวได้มันมีประโยชน์
เอาอันนี้ไหมเอาอันนี้ไหม
เดี๋ยว
แซ่บเนาะ อืมแซ่บทุกอย่าง
ดีใจใช้โทรศัพท์ใช้ได้
เออ
<laughs>
<laughs> ที่ วันที่หนึ่งจะไปทำที่ศิลปะ
ได้ทั้งแท็บเล็ตทั้งโทรศัพท์เลยยายวีนอนเบิ่งไปโลดบัดนี้
เออ ก็เอาโทรศัพท์ทำแล้วก็ทำแท็บเล็ตตัวเอง
หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วเราก็ต่อกันด้วยผลไม้เลยค่ะทุกคนผลไม้นี่คือถุงละยี่สิบบาทเองค่ะถูกมากขายเป็นชิ้นเนาะค่ะชิ้นละยี่สิบบาทเองค่ะสะออนค่ะค่ะสมัยอยู่เกาหลีก็แพงผลไม้มื้อนี้มันก็เหมามาทุกอย่างเลยค่ะบ่ว่าจะเป็นบักฮุ่งบักม่วงบักสีดาแช่บ๊วยบักแตงโมแคนตาลูปโอ๊ยมีครบทุกอย่างเลยค่ะยกเว้นสับปะรดเนาะค่ะเพราะว่ามันคิดว่าสับปะรดเวลามันกินลงไปแล้วมันกินน้ำบ่ช่วงนี้ก็อาจสิเห็นลงของกินบ่อยๆในเด้อค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อจ้าไว้พ้อกัน
ค่ะ เขาขาย ค่ะ ผลแพง ค่ะ โอ้ ค่ะ แซ่บ
อี พี หน้าเด้อค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ